ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ครับท่านรองเรื่องล้างทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านและบุคลากรโรงพยาบาลตากสินทุกท่านครับ เรียนเชิญครับทางทีมห้อง โอ พี ดี ออโตเป็นผอ.โรงพยาบาลตากสินของเราในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตากสินครับในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ และท่านผู้อำนวยการสำนักการแพทย์และสุดท้ายท่านจบที่อดีตรองปลัดกรุงเทพมหานครครับอาจารย์แพทย์ชยันสุนทรนนท์ครับ เป็นผอ.ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ อาจารย์ชยันนั้น มาแล้วก็ท่านอดีตรองปลัดกรุงเทพมหานครครับอาจารย์แพทย์อุดมศักดิ์สังคุ้มนะครับอดีตรองปลัดกรุงเทพมหานครครับอาจารย์แพทย์ชยันสุนทรนนท์อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินครับอาจารย์สุนทรศรีจันทร์ครับท่านผู้ตรวจ
ดำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีสงกรานต์ ความงดงามของประเพณีสงกรานต์และคุณค่าทางวัฒนธรรมไทย ซึ่งเปรียบเสมือนสายใยความผูกพันแห่งอดีตและปัจจุบัน เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยอย่างแท้จริง โดยจัดให้มีกิจกรรมร่วมกันในการเสริมสร้างความสามัคคี โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้แสดงความรัก ความเคารพ ให้เกียรติผู้สูงอายุที่เป็นผู้ให้ที่มีอุปการะคุณ
อาจารย์สยามสุนทรนนท์ ท่านอาจารย์อุดมศักดิ์ ท่านอาจารย์สุนทรศรีจันทร์ อาจารย์สุนทรโรจนาถาวรนะฮะ ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินนะฮะสงให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ประเพณีสงกรานต์จึงถือเป็นประเพณีการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยตามโบราณ ประชาชนจัดให้มีกิจกรรมที่ถือปฏิบัติเป็นกิจกรรมของชุมชนและสังคมที่ทุกเพศทุกวัยและต่างฐานะ ท่านให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรคปราศจากอันตรายและบันดาลความสุขทางกายทางใจ ความเจริญก้าวหน้าในที่การงานแก่ทุกท่านตลอดไป
ครับท่านสรงน้ำพระองค์หลวงพ่อพุทธภากูลรังสฤษดิ์นะครับ เรียนเชิญท่านอดีตรองผู้บริหารครับท่านรองสุนันท์สิริครับเชิญครับรังสฤษดิ์ครับองค์จำลอง ก็ ท่านท่านรองสุนันท์สิริครับเชิญเลยนั่นแหละครับมีคนต้องคนระดับ สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมานั่นเลยนะครับท่านรองผู้ในการฝ่ายบริหารนะครับอาจารย์อุดมศักดิ์และก็อาจารย์สุนทร อาจารย์อุดมศักดิ์นั้น สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สามสิบเก้า นะครับอาจารย์สุนทรนั้น สามสิบเก้า ถึง สี่สิบห้า นะครับแล้วก็ทั้งทั้ง ทั้งสองท่านนี้ก็มีท่านรองสุนันท์สิรินะครับเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับในช่วงระหว่างปีปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์ท่านรองสำนักการตากสินสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับมีความเจริญก้าวหน้ามาถึงวันนี้ได้ด้วยปูชนียบุคคลของพวกเราทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่ มีจิตใจที่ดีงามแล้วก็ โอ้โหวันนี้ สุดยอดผู้บริหารของกรุงเทพมหานครและสำนักการแพทย์นั้นก็ โอ้โห ได้การประสานความร่วมมือที่ดีเยี่ยมจากสำนักงานเขตคลองสานและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน นะครับงานให้ความกรุณาทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่สนับสนุนกิจกรรมของเรามาโดยตลอดนะครับด้วยความขอบคุณยิ่งจากเราครับ สถานีตำรวจนครบาลสมเด็จ เชิญเลยครับ ท่าน โอ้ยวันนี้ มาเลยมาแล้วเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย ท่านผู้ตรวจเชิญได้ด้วยนะครับส่งน้ำพระเลยไม่ให้นั่งแล้วกัน ขออนุญาตไม่ให้นั่ง โอ้โหคน สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับขอกิริยาผมหน้าบานรางวัล Thailand Energy Award องค์กรเดียวของกรุงเทพมหานครครับที่กวาดสามรางวัลสุดยอดแห่งความภาคภูมิใจนี้ครับอนุรักษ์พลังงานระดับสากล ด้วยฝีมือของท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยปูชนียบุคคลของเรา รากฐานความเจริญมาถึงวันนี้ได้ด้วยปูชนียบุคคลของพวกเราตรงนี้ครับ ทุกท่านให้ความกรุณาแล้วก็ผู้บริหารของกรุงเทพมหานครของสำนักการแพทย์ นะครับ โรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์ของเรานะครับเราไม่ได้เป็นคู่แข่งทางธุรกิจนะครับเราเป็นเครือข่ายที่มีความสามารถเครือข่ายที่มีศักยภาพนะครับรางเจริญกรุงตากสินนะครับวชิระเองนะครับนวมินทราธิราชนั้นแยกไป สำนักการแพทย์ของเรานะครับที่มีศักยภาพตอนนี้ขึ้นชั้นไปถึงรองปลัดกรุงเทพมหานคร น่าจะเป็นว่าที่ปลัดกรุงเทพมหานครคนต่อไปหรือไม่อย่างไรนั้นติดตามกัน ครับ ด้วยความยิ้มแย้มยิ้มเบิกบานฉลองสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยจริงๆนะครับวันนี้อบอุ่นจริงๆนะครับด้วยความสุขนะครับความสำเร็จของพวกเรามาร่วมฉลองความสำเร็จกัน ครับ ขอทีเดียวไปเลยขอเป็นรองปลัดไปเลยทีเดียวเลย โอ้โหโดดเด่นมากครับสำหรับผอ.กิติยาศรีเลือดฟ้าปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จของพวกเราชาวตากสินครับหนึ่งร้อยแปดปีโรงพยาบาลตากสินครับกับสามรางวัล Thailand Energy Award สุดยอดรางวัลครับกับพระท่านนายกรัฐมนตรีครับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเป็นองค์กรเดียวนะครับที่กวาดสามรางวัล Thailand Energy Award นะครับสร้างชื่อเสียงให้กับสำนักการแพทย์สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ในการสำนักการแพทย์ครับอาจารย์แพทย์สราวุฒิสนที่แก้ว นะครับผอ.สำนักหนุ่มไฟแรงวันนี้นะครับและทีมท่านรองสำนักทั้งสองท่านนะครับ ท่านอาจารย์นายแพทย์สามารถตันอริยกุลครับ ขอขออะไร ขอเป็นรองสำนักหรือเป็นรองปลัดขอไปเลยทีเดียวนะครับขอได้หนึ่งอย่าง โอ้อาจารย์สราวุธบอกตัดสินใจง่ายเลยบอก มือไม้สั่นกันเลยท่านอาจารย์แพทย์สามารถตันอริยกุลครับ นี่ครับท่านรองผู้การมีวิสัยทัศน์ไฟแรงนะครับ นะครับวิสัยทัศน์ของท่านนั้น นี่แหละครับ ฝีมือของท่านหลายๆโครงการนะครับหลายๆงานชิ้นงานนั้นที่เป็นความสำเร็จ อาจารย์แพทย์สุรินทร์ผู้เจริญประสิทธิ์ครับอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์แพทย์ชยันสุนทรนนท์ ผู้สร้างโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สำเร็จลุล่วงและเจริญก้าวหน้ามาทุกวันนี้ครับอาจารย์อเมริกันจบที่ผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครนะครับระดับเก้าของกรุงเทพมหานคร
แต่งตัวไม่สวยไม่ต้องมา บอกแต่งตัวไม่สวยไม่ต้องมาเลยผู้ตรวจจอมใจ
ครับ ยินดีต้อนรับและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ทั้งสามท่านเลยครับเชิญ ขออนุญาตนะครับสำหรับสำหรับแขกผู้มีเกียรติของเราครับอาจารย์หน้าเลยครับมาถ่ายภาพสวยๆหน่อยจ้าเห็นงานไหม ได้แล้วครับขอบคุณนะครับ ตามอายุครับไม่ได้เรียงในนี้เชิญเลยครับขอเรียงผอคนเดียว ตกลงขอว่าจะไปสำนักหรือจะไปรองปลัดเลย เชิญเลยครับเชิญเลย เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผู้บริหารของกรุงเทพมหานครผู้บริหาร สำนักการแพทย์อดีตผู้บริหารโรงพยาบาลตากสินของเรานะครับ อดีตผอ.โรงพยาบาลตากสินของเรานั้นมีศักยภาพทุกท่านเลยนะครับวันนี้ท่านกรุณาให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา ให้พวกเราได้รดน้ำขอพรท่านนะครับเนื่องในเทศกาลปีใหม่นะครับ ครับขอพรกันทุกคนเลยครับ พรอันประเสริฐนะครับจากทีมผู้บริหารของกรุงเทพมหานครของกรมการแพทย์ของโรงพยาบาลตากสินของเรานะครับ เป็นพรอันประเสริฐนะครับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้ขอพรท่าน นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของไทยเราครับ ถ้าทางคนไม่ไปหาขนมขนมตรงไหนจะต้องมาหาคนแล้วมั้งแต่เอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปห้าร้อยที่งานนี้ เฮ้ยพิธีกรหัวบานแน่โดนยาหัว โอ้โหครับอบอุ่นจริงๆครับ สีสันบรรยากาศครับ และไม่ว่าท่านจะไปสงกรานต์ที่ไหนครับขอให้มีความสุขในการเดินทางนะครับด้วยความกตัญญูนั้นคนไทยกับทั่วหน้าครับแล้วก็มีความสุขกันตลอดปีใหม่นี้ในช่วงของวันหยุดสงกรานต์นะครับใครที่มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยในระหว่างสงกรานต์ก็ดูแลกันไป อ้าวขอลำวงใช่ไหมอ้าวไปไปไปผมว่าไปทานอะไรกันสักก่อนหน่อยดีกว่ามั้ย เป็นห่วงฝ่ายน้อยผมเหลือเกิน เอาไปแจกไอทีเขากินมาก็ได้ข้างบนร้อยสามสิบ เหลือน้อยหน่อย ครับขณะนี้ เราอยู่กับท่านอดีตรองปลัดกรุงเทพมหานครทั้งสองท่านครับ อาจารย์แพทย์ชยาสุนทรนนท์ครับอาจารย์แพทย์อุดมศักดิ์สามภูมิครับ ครับท่านรองสุนันท์สิริอัปปทีปอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินของเราครับ และท่านผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครครับอาจารย์แพทย์สมพงษ์วงศ์ปัญญาถาวร อดีตเลขานุการสำนักการแพทย์ครับ ท่านผู้ตรวจครับจอมใจสำราญทรัพย์ครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินครับผอ.ปริยาศรีเลิศฟ้าครับ ท่านรองพรทิพย์วิไลทองนะครับท่านรองเลิศรักวิไลเรืองแสงท่านหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลของเราครับ พี่นันทวันจตุรันมณิช ไม่น่าเชื่อว่าอีกหกเดือนพี่นันทวันของเราจะเกษียณดูหน้าซะก่อน งานหน้านะครับงานเกษียณครับจัดแล้วครับตีงานเรียบร้อยแล้วจัดเลย โอ้โหปีนี้ปีนี้เกษียณไปครึ่งโรงพยาบาล ยังยัง คอจะหักแล้วพี่สุเรน เดี๋ยวให้ให้ลำกองยาวแล้วแถวเนี้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายแน่นอน ไม่หายคอก็หายไปเลย คอหักพักอยู่ตอนนี้พักอยู่นะครับ โอ้โหกลับมาแล้วครับ ถ้าแล้ววันนั้นจะไม่เหลือแน่นอน วันนี้ก็กลับมาแล้วครับพี่สุเรน อ้าวมาเลยครับมาเลยทั้งทีมเลยครับวันนี้โอ้โห ฝ่ายพัสดุ โอ้โหเป็นทีมเลยนะเนี่ย โอ้โหฝ่ายการคิดของเราเนี่ยนำทีมสีฟ้ามาเลยครับ บอกเป็นในว่าเป็นสีเลือดฟ้า ฝ่ายการคิดฝ่ายการคิดทั้งทีมเลยครับพัสดุ อ่าหน่วยแพทย์กู้ชีวิตมาเลยครับ อ่า หัวหน้าศูนย์ครับขอโทษครับเกทายตันโสภารัตน์นะครับเนี่ย อ่า เอาวนมาแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลูกน้องวนมาเดี๋ยวน้องมาไม่เป็นไรครับ ยินดีด้วยครับ ไปเลยครับ ไปทานขนมมาเร็วไปไปทานขนมตรงนู้นเลยไป แต่ขนมเลยขนมเยอะเลยตรงนู้นน่ะไม่ห่วงขนมมันเล่นน้ำป่ะ มันห่วงเล่นน้ำมากกว่าขนมมันไม่สนป่ะ แต่ลองเด็กไปแล้วเด็กมันยังไม่ยอมไปเลยว่ะ มาพี่ออกมาพี่มาเลยครับพี่เลยเชิญเลย อ่าให้พี่ยงมาพี่ สิริพงษ์พี่โรลงครับเชิญเลยครับพี่ ขอบคุณนะครับฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับงานสวัสดิการของเรา ขอบคุณฝ่ายซ่อมบำรุงและกำจัดน้ำเสียของเราครับกำพลเรือทองครับทัพละในทีมจากฝ่ายซ่อมบำรุงและกำจัดน้ำเสียครับหัวหน้าฝ่ายสุรชัยห้องครับ ฝ่ายน้อยครับท่านฝ่ายสุรชัยครับฝ่ายการคิดครับ ขยับมาไหม อ๋ออ๋อเองก็ถอยมาก็หน่อยก็ได้นะพอบอกถอยมาหน่อยก็ได้ โอ้โหสวยมากเลยครับนี่คือปูชนีบุ เอ่อจัดดีๆจัดดีๆ เออเออ เออสลับดีๆสลับดีๆจะเอาแนวไหนว่าไป <laughs> เออถ้าไม่สวยถ้ารู้ตัวว่าไม่สวยก็อยู่ห่างผอเข้าไว้เออเออเออนั่นแหละ